อดทนเวลาที่ฝนพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ลอกตั้ง 6 ปี ลอกข้อสอบ6 ปี
เมื่อวันเวลาที่ฝนจ
แล้วตอนนี้จบแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
อะไรก็ลอกต่อ
าง ฟ้าก็คงสว่างและ
ไม่ถามกูบ้างวะ
จบแล้วครับ
ทำให้เราได้เข้าใจ
ต้องเป็นไงต้อง
ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้าร
ใช้สไลด์ขา
อ่า
สไลด์หนอน
เพราะ
อ
ไม่ใช่สไลด์ขา สไลด์ไหนจะชูนิ้วไหนจะยางลบ massage กูผ่านมาหมดแล้วอะ
เดี๋ยวเชิญวิทยากรพิเศษบอกวิธีการลอกให้น้องดูหน่อยฮะ
ยางลบ massage สไลด์ต้นขา
อันนี้อาจารย์นะครับนะคุมสอบ
เวลารอเพื่อนแม่งโคตรกดดัน
หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ
นั่งขมิบตูดอะ
เอาถูกย้ายที่มาแล้วเหรอเนี่ยคนนี้
ยังไม่อยู่
เอาทำไมพี่
ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส
จบแล้ว สอบ
ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจจะทนทุกข์ดึงพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
นี่อาจารย์คุมสอบครับ แล้วครับ
อดทนเวลาที่ฝนพราง
When it's beautiful,
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตก ต่าง
we're gonna get the sunshine.
เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง
When it's beautiful,
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ
we're gonna get the
ออกมาแล้วครับหนึ่งคน
ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
เป็นไงครับ หลังจากการทำข้อสอบ นี่ครับชาวนัน
เมื่อยามที่ต้องเจ็บช้ำใจจากความผิดหวังจนใจ
นะ ชาวนัน
มันรับไม่ทันเป็นธรรมดาที่เราต้องไว้
จิตติเป็นไงครับจิตติ
วัน
สอบเสร็จแล้วเป็นไงครับ
กับวันที่อะไรมันเปลี่ยนไป
ยา
แต่เคมีนี่อย่าพูดกันเลย
ทำไมฮะ
ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจจะทนทุกข์ดึงพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
โอ้ โอ้นี่คือแรงนะครับ
อดทนเวลาที่ฝนพราง
When it's beautiful,
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตก ต่าง
we're gonna